เวลาเราโชว์อ่ะหนูเสร็จหรือยัง หนูพูดหรือยังคะ หนูพูดหรือยัง โอเค อ่ะเข้าห้องได้อ้าวโชว์อย่างนี้ค่ะ โชว์งานตัวเอง โชว์งานตัวเองค่ะ แล้วหนูหันหลัง โอเค พูดพร้อมกัน Hello พร้อมกัน
Hello.
อุ๊ยไม่ดังเลยอ่ะ ไม่ได้ยินเลย Hello
Hello.
ทีนี้แนะนำตัวทีละคนไหม ดังๆ เอ้าพงดังๆ My name is
My
เดี๋ยวทีละคนทีละคน เอาใหม่ Hello
Hello.
เอาทีละคนค่ะ
My name is ธนศักดิ์สิงห์ My name is ชลิตอนุเคราะห์ My name is My name is
ดังๆ ลูก อ้าว ไม่ได้ยินนะเนี่ย อ้าว ต่อไป ชื่อเล่น My nickname อ้าว
My nickname is ตัก My nickname หมิง
Is หมิง เอาพูดใหม่ My nickname is หมิง
My nickname is หมิง My nickname is เนย
หนูต้องพูดดังๆ ลูก แล้วยิ้มด้วย ยิ้มด้วยเวลาเราพูด เวลาส่งงาน teacher ต่อไป ใครเป็น a boy ใครเป็น a boy boy สองคนใช่ไหมเอาพูดพร้อมกัน I am a boy
I am a boy.
อ้าวผู้หญิง
I am a girl.
โอเค I am a girl เอาใหม่ I am a boy
I am a boy. I am a girl.
โอเค ฉันอายุเท่าไหร่แล้ว ใครเจ็ดอยู่ ยกมือ เจ็ดทุกคนเลย ต้องพูดว่ายังไง I am อะไร
I
I am 7 years old เอาดังๆ
am
I am 7 years old.
I am 7 years old.
Very good. ต่อไปเราอยู่ชั้นไหนคะป.2/1 เอาพูดว่ายังไงนะ ใครจำได้บ้าง I am อะไร I am in 2/1 at อะไร แงงอะไร แงงกวง school อ่ะ I am in ประถม 2/1 at แงงกวง school เอาพูดดังๆ พร้อมกันเป็นประโยคเลย I
I am
in
ประถม
เดี๋ยว ประถม two กันเอาใหม่ I am in เอา I
I am
in
ประถม
slash
1
at
at
แงงกวง school โอเค
กวงสกู
เยี่ยม อ่ะ goodbye
Goodbye.
โอเค เอางานมาส่งค่ะ ขึ้นห้องได้นะคะ เก็บของ